สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับผมครับจะพาพี่น้องซี่ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อหลองเช่นเคยครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะเลขตั้งหลักครับผม เลขตั้งหลักพ่อหลอง งวดว่าหัน แถวบนกับแถวล่างครับผมประกบคู่กันได้อครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็น14หรือว่า90ครับ โดยเฉพาะเลขตั้งหลักถ้าพี่น้องซี่เป็นแฟนคลับพอสมัยก่อนๆ แถวล่างก็คือเป็นเลขที่บ่มานำกันครับผมครับ ก็มีช่วงหนึ่งที่หลุดไปครับผม แต่ว่าพี่น้องซี่ก็ ลอง ซ่อมเบิ่งไปเรื่อยๆได้อครับพี่น้อง แถวล่างเป็นเลขไม่มาด้วยกัน เป็นเลขดับไปในตัวครับผม ก้อนหน้านี้ถือว่าสุดยอดมากครับพี่น้องเลขพ่อหลอง ครับ แล้วก็ พอเคยบอกว่าเลข ถ้าจับให้หมดก็มี25ประตูครับผม คือบนไปจับกับล่างครับผม นี่แหละครับพี่น้อง งวดนี้ไปเบิ้งน้ำกันเด้อครับผม ไปพิจารณาน้ำกัน เลขของพ่อหลองเลขตั้งหลักครับผม งวดวันที่1ธันวาคม66ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ครับ
พ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อหลองครับผม
ครับครับ ครับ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 
กินข้าวแลงแล้วบ่พ่อ
โอ้ย นั่งอยู่นี่ละวัดกินละว่าอยากกินนะ
อัน ลูกสาวเฮ็ดหยังสู้กินเนาะมื้อแลงนี่
เอาผมต้มปลาที่ถึงว่าได้กินดอก
ต้มปลานิ่นบ่พ่อ
ครับครับครับ
โอ้ต้มปลานิ่นก็แซ่บแล้วสดร้อนๆครับ
ต้มปลานิล
อัน ว่างเว้นโทรไป พ่อไปขับรถหรือว่าไปเป็นหมู่ลูกชายครับผม
โอ้ยไปกินลูกเขาจะละ
อ๋อ เปลี่ยนบรรยากาศเปิดหูเปิดตานะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครับ เบิ่งรถเบิ่งล่าเล่นครับผม
ตัวเงินก็บ่เป็นตัว
ครับ อันพ่อ
มัน
เลขตั้งหลักเขาอยู่ดิ เลขตั้งหลักที่พ่อให้
โอ้ หมดก่อนบ่ ออก50พวก51กันเนี่ย
ครับ ว่าหันมันออก90
มัน
54เอ้ย
ก็90ครับมัน14
14 ครับ
เรียกว่า42
เอางวดนี้ก็เฮ็ดคือเก่าแล้วพอเลขตั้งหลักคือเก่าแล้วก็เลขไอ้ เลขเด่นเลขตั้งหลัก เฮ็ด มาตามต่อคือเก่าครับผม เลขตั้งหลัก แถวแรกครับผม
ครับครับเดี๋ยว
อ๋อพอหาตำราอยู่
ครับ
เอาพ่อ
เลขรักงวดนี้มัน 74136
74136ครับ
ครับ ครับ 74136
แถวล่าง
โอ้ แถวใต้มากก็02589
02589ครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง เอา แถวบนตัวใดเด่นเนาะเขาพ่อบัดนี้
งวดนี้มักเลข7เลข7ได้ซื้อ27เลย27ก็17เลย
พ่อมักเลข7เด้อครับผม
มักเลข7
27กับ17ครับ
ครับครับ27กับ17คันหนึ่งตัวนี้มาคันออก17นี่เลขต้องออก18รอด
ถ้าหนึ่งมาสิได้17กับ18นี่แหละครับผมถ้าบ่ออก17จะออก18ครับ
ครับครับครับ
3มักมาพอ3
ถ้าถามว่าติดตัวไหนสามติด35รอด
ครับ35
ครับ
เลขตั้งหลัก อัน
เลข
ตะกี้เห็นพ่อก็เคยบอกนะว่าแถวทางใต้มันจะบ่มานำกันเนาะ
ตั้งหลัก ครับครับครับ
ครับ แถวทางใต้บ่มานำกันครับผม ครับ สิเป็นสื่อใส่บนใส่ล่างเด้อครับผมประกบกัน
คันสั้นเลขออกทั้งแท่งเลขที่ออก71 71กับ72นี่ละ
ครับที่พ่อมักกันบ่ครับผม
ครับครับครับ
พ่อมัก7 71กับ72ครับ
คันเลขพอออกตรงนี้เลขออกมาติดหนึ่งนี่ เลขมันวิ่งหลักหนึ่งหนึ่งก็หานะหนึ่งก็หามา
ครับ
ท่านมักเลขหนึ่งนี่ที่71กับ18รถ
ถ้ามักหนึ่ง เลขตอนนี้เลขวิ่งมา1กับ5บ่พ่อ
ครับบางหนึ่งมัน2กับ4
2กับ4แต่ว่าพอบ่ได้ให้เนาะ
ครับ
งวดนี้1กับ5เด้อครับผม ถ้ามา1ก็จะมา17กับ18ครับ
ครับ
แล้วเลขไอ้ สายที่ว่าทางในเนี่ยพอมาไป
เขาบ่มาหาเด้เขาบ่ได้มาหาได้เลยนะ
ครับ โอ้ว่าหัน
เขาก็บ่ถึง
บ่เข้าเสียดายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เข้าเว้นงวดไหมงวดก่อนเพิ่นพ่อว่าเข้า งวดว่าหันบ่มาครับผม
แต่ว่ามาถึงเลขมันวิ่ง2กับ4มันจะว่า4มันตกจริงแล้ว4 1 4ไว้ว่าติดเลขล่างนั่นแล้ว
งวดนี้มัก17ที่พ่อ
มัก17 17คันหนึ่งมาเลขวิ่ง1 5คันหนึ่งมามันออก17
ครับ
17 17กับ18
17กับ18ครับผมพอมัก
ครับ
ตอนนี้ซื้อเลขตัวใดไว้แน่แล้วพ่อตอนนี้
โอ้ที่72ก็71เนี่ยว่าก็18ด้วยว่า
โอ้สามหางนี่ ซื้อไว้แล้ว
ครับ
ครับ17 27 18ครับผม กลับนำ ครับ พอมักหนึ่งเพราะว่าเลขวิ่งมี1กับ5เด้อครับผม ถ้าหามากก็จะเป็นหา3ครับ นี่แหละครับพี่น้อง มีหยังพิเศษบ่พ่อ
ไม่ซื้อตามฟอร์มมันซื้อตามฟอร์มใครถือใครมากใครว่าได้นะ
ครับ27 17 18พอมักสามตัวนี้เด้อครับผม มักสามตัวนี้27 17 18ต้มปลาสุกไปพ่อ ฮะ
ถูกแล้วถูกแล้วว่า
อ๋อ สิบ่รบกวนพ่อได้ว่าพ่อจะได้กินข้าวแลง
ครับครับครับ
ครับพ่อ กินข้าวแลงแซ่บๆเด้อนอนหลับฝันดีครับผม
ครับ
ครับ เอา เก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพ่อส่ำนี้ สวัสดีครับ
ครับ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 
เอาครับพี่น้องครับผมครับมีพี่น้อง FC หลายท่านก็อยากเห็นเลขตั้งหลักของพ่อครับผม ครับเลขตั้งหลักพ่อหลองครับเดี๋ยวจะมีของเก่ามาให้เบิ่งงวดก่อนเด้อครับผม งวดนี้เพิ่นให้ ตั้งหลักแถวบน74136ครับผม74136แถวล่าง02589ครับผม02589ครับ ตัววิ่งก็คือ1กับ5เด้อครับผม1กับ5ครับ พอตอนนี้เพิ่นมัก1ครับมัก1กับ7ครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็มัก7หลายอยู่ เพิ่นซื้อไว้ก็มี27 17แล้วก็18ครับผม ก็เลยถามว่าถ้า3มาพอให้จับใส่หยังพอจับใส่3 5ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผมแนวทางตัวเลขพ่อหลองเด้อครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเลขตั้งหลักของเพิ่นครับ ตะกี้ครับพี่น้องเนาะพูดถึงตะกี้นี่แถวล่างนี่สิบ่มานำกันเลยเด้อครับผม ครับ ก็ลองซ่อมเบิ่งว่าบ่หันกับบ่มานำกันครับพี่น้องเนาะ ซื้อใส่บนใส่ล่างกันครับผม แต่ว่าแถวบนนี่มานำกันได้ครับ ตามที่ เคย ตามแนวทางพอครับผมเลขตั้งหลักของเพิ่นจะเป็นจังซั่น ก็บ่แน่นอนครับพี่น้องเนาะเลขดับผมมีในกองสลากครับผมครับ จะสามารถออกได้คือเก่าครับพี่น้องเนาะ02 05 28 29ก็ว่ากันไปครับผมแถวล่างนะครับผม แต่ว่าโดยส่วนตัวของพ่อรองแล้วเพิ่นสิถือว่าเป็นเลขดับครับผมครับ ถ้าจะซื้อก็ซื้อ 07 27จังซี่ครับพี่น้องเนาะ ขึ้นไปเทิงๆสิครับผม แถวใต้แถวบน เอาถ้ารวมนี่จะเป็น25ประตูครับผมครับเลข25ประตู ครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมนี่ก็มืดพอแล้วพอดีครับผมมืดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ